ตามคำเรียกร้องตลาดตรอกหม้อ EP 2 เพราะ EP 1 กระแสตอบรับแตกแตน แฟนเพจชี้พิกัดร้านอร่อยกันไม่หยุดจัดไปอีก 10 ร้านเลย
เอ้าลุย
เจอร้านแรกก็โดนตกเขาให้โรตีตรอกหม้อ มีทั้งโรตีและมัตตบะอร่อยติดใจแป้งเขาดีวุ้ย โดยเฉพาะโรตีกรอบมัตตบะก็อร่อยรอบหน้าจัดอีกแน่นอน แวะมาร้านน้องอูหมูหวานอุ้ยข้าวอบเผือกยอดฮิตเหลือถุงสุดท้าย โชคดีอ่ะ และหมูหวานเราจะพลาดได้ไงจัดไปเลยกล่องใหญ่ หมูแดงย่างเตาถ่านอาแปะย่างควันฉุยกันหน้าร้านนี่แหละอาแปะน่ารักมากหั่นให้ชิมมาคำหนึ่งโหยอร่อยจริงอ่ะยอดจัดไปเลยหมูแดงทั้งเส้น ติดกับกาแฟเต่าจังจะเจอร้านขนมไทยข้าวเหนียวมูนเขาอร่อย หอมหวานกะทิเข้มข้น ทั้งข้าวเหนียวทุเรียนและข้าวเหนียวถั่วดำให้มาแบบจุกๆ ขยับมานิดที่ร้านอาหารเจเจ้าอร่อย มีบ๊ะจ่างที่ว่าเด็ดเหลือ 2 อันสุดท้ายพอดี อร่อย love เครื่องเยอะจริงข้าวเหนียวหน้าหมูเจ๊เข่งหมูฝอยแห้งกรอบคุ้มราคามากอันนี้เด็ดแอนกระเพาะปลากระเพาะปลาชิ้นใหญ่น้ำซุปดีมากอร่อยคล่องคอ เดินจนสุดทางมาหน้าตลาดฝั่งถนนราชบพิตรร้านโอปันยากิแบบบ้านๆขายมานมนาน อร่อยเข้มข้นทุกไส้เลย ไปหาที่พักเติมพลังกันหน่อย เดินย้อนมาเข้าซอยตรงแยกร้านเต้าหู้โบราณ จะเจอข้าวหมูแดงเจ้าเก่าสนามหลวง อร่อยล้ำแบบง่ายๆ รสชาติที่คุ้นเคยดีหมดทุกอย่างอยากกินอีกอ่ะในซอยมีร้านขนมครกแคะทีละอันแบบเนี้ยกระแทกใจ สุดท้ายย้อนมาปากซอยบำรุงเมืองแจ็คกาแฟสดใจใส่เข้มข้นแน่ชาไทยเขาเด็ดมากค่ะ มาโฮ ตลาดตรอกหม้อใกล้เสาชิงช้า เปิดทุกวันตั้งแต่เช้ามืดสายๆก็วายแล้ว จอดรถในเจพักทางเข้าเล็กหน่อยระวังจะเลยล่ะ